ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ภารกิจป้องกันแชมป์ลิเวอร์พูลยืนหนึ่งในทุกแมตช์อย่างเป็นทางการ ดูสดครบ สามร้อยแปดสิบ แมตช์กับศึกทรูพรีเมียร์ลีกที่ ทรู ไอ ดี กับแพ็กเกจสุดคุ้มให้คุณเลือกมากมาย แพ็กเกจรายสัปดาห์ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ทรูพอยท์ และแพ็กเกจรายวัน ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท หรือ หนึ่งร้อยสิบเก้า ทรูพอยท์ ซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขา ดูครบเชียร์คุ้มตลอดทั้งฤดูกาล ดูสด คมชัด ไม่มีสะดุด พร้อมสิทธิพิเศษตลอดทุกสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังไม่หมด คุณยังสามารถดูฟุตบอลทรูพรีเมียร์ลีก ดูฟรีทุกสัปดาห์ได้อีกด้วย ที่ช่อง ทรู ไอ ดี Station บนแอป ทรู ไอ ดี อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง แมตช์ต่อสัปดาห์ ช่อง True Sport เอช ดี สอง อย่างน้อย หนึ่ง แมตช์ต่อสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป โปรโมชั่นพิเศษทั้งหมดนี้นะครับ คุณรับชมได้เฉพาะบน ทรู ไอ ดี App เว็บ และกล่อง ทรู ไอ ดี ที วี เท่านั้น สนใจซื้อแพ็กเกจ คลิกลิงก์ง่ายๆที่แคปชั่นด้านบน หรือ description ด้านล่างคลิปได้เลยครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาครับ สโมสรลิเวอร์พูลภายใต้การทำทีมของกุนซือชาวเยอรมัน อย่างเจอร์เกนคล็อปถือได้ว่าสามารถสร้างผลงานระดับสูงในฟุตบอลลีก ชนิดที่หาทีมใดจะก้าวขึ้นมาทาบเคียงได้ยากมากๆครับ นับจากเกมนัดแรกที่หงส์แดงเปิดสนาม ที่พวกเขาเอาชนะนอริชซิตี้ได้ในตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่อาจมีใครร่วงรู้ว่าในเกมตั้งแต่นัดที่ สอง เป็นต้นไป หงส์แดงจะติดปีกบินครองอันดับหนึ่งของตารางคะแนน จนจบการแข่งขันนัดที่ สามสิบแปด บันทึกเอาไว้ว่าลูกทีมของเจอร์เกนคล็อปมีการเข้าเบรกต่อเนื่องในเกมลีกโดยการไม่พลาดท่าแพ้ให้กับทีมใดเลยตลอด ยี่สิบเจ็ด เกม นับตั้งแต่ matchday ที่ หนึ่ง เป็นต้นมา ก่อนจะปิดฤดูกาลโดยการคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยสถิติชนะ สามสิบสอง เสมอ สาม และแพ้ สาม นัด เก็บได้ถึง เก้าสิบเก้า คะแนน อีกทั้งหากมองย้อนไปยังซีซั่น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า จะพบว่าผลงานที่ยอดเยี่ยมทั้งหมด มีจุดเริ่มต้นมาจากซีซั่นดังกล่าว เพราะหากจำกันได้ครับ ในฤดูกาลนั้น หงส์แดงก็มีผลงานระดับขึ้นหิ่ง โดยการเก็บแต้มสูงถึง เก้าสิบเจ็ด คะแนน ซึ่งมันถือว่าเป็นจำนวนแต้มที่สามารถจะครองแชมป์ลีกได้แทบทุกฤดูกาล หากไม่เป็นเฉพาะซีซั่นนั้น เรือใบสีฟ้ามีผลงานดีกว่าแบบเฉือนกันแค่แต้มเดียว เบ็ดเสร็จ สอง ฤดูกาลครับ ลิเวอร์พูลเก็บแต้มรวมกันได้มากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คะแนน และพลาดท่าเพียงแค่ สี่ เกมเท่านั้น จากทั้งหมด เจ็ดสิบหก เกมลีกใน สอง ซีซั่นหลังสุด ทว่าเมื่อเวลาผ่านไป มันก็คือประวัติศาสตร์ที่ผ่านไปแล้วครับ ปัจจุบันลิเวอร์พูลต้องเดินไปข้างหน้าด้วยการรักษาความต่อเนื่องให้ได้ การคว้าแชมป์นั้นยากแล้ว แต่ที่ยากกว่าคือการป้องกันแชมป์ นี่คือวลีอมตะที่อยู่คู่วงการฟุตบอลมาอย่างช้านาน และมันก็คือความจริงครับ เพราะแรงกดดันจากการที่ต้องลงเล่นในฐานะแชมป์เก่า มันคือภาระที่พวกเขาต้องแบกเอาไว้บนสองบ่า ทุกครั้งยามที่เขาลงทำการแข่งขัน โดยที่อีก สิบเก้า ทีมที่เหลือ ต่างก็ต้องการจะได้ชื่อว่าเป็นทีมที่สามารถล้มแชมป์เก่าให้ได้ ที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลถูกตั้งคำถามมาตลอด เรื่องความแข็งแกร่งของขุมกำลังนักเตะในเชิงลึก แน่นอนว่าพวกเขามีชุดตัวจริงที่สามารถจะเอาชนะทุกทีมได้บนโลกใบนี้ แต่ในความที่ฟุตบอลนั้นมันมากกว่าแค่ผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริง เพราะตลอดรายทางอาจจะพบปัญหาการบาดเจ็บ หรืออาจจะมีโทษแบนบ้าง และนั่นเองคือคำถามที่ถามว่าลิเวอร์พูลพร้อมหรือไม่ที่จะลงป้องกันแชมป์ด้วยขุมกำลังที่มีมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อน นับตั้งแต่ตลาดนักเตะเปิดครับให้กับทุกทีมสามารถกำเงินลงมาจับจ่ายใช้สอยหาซื้อนักเตะใหม่ๆเข้ามาร่วมทีมเจอร์เก้นคล็อปซื้อนักเตะหลักๆมาแล้วสามคนครับนั่นก็คือคอสตาเซมิการ์ดแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซที่มีค่าตัว สิบเอ็ด ล้านปอนด์ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าดีลนี้คือการเสริมศักยภาพในเชิงลึกของขุมกำลังที่มีอยู่เนื่องจากพื้นที่แบ็กซ้ายนั้นเป็นของแอนดรูโรเบอร์สันที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งผู้เล่นแถวหน้าของโลกในตำแหน่งนี้ไปแล้วครับและพูดให้เข้าใจง่ายๆคือคอสตาซิมิการ์ดถูกดึงตัวมาเพื่อเป็น backup ให้กับโรเบอร์สันเพื่อที่ฟูลแบ็กชาวสกอตจะได้ไม่ต้องกล่ำศึกหนักมากเกินไปนั่นเองและตอนแรกครับดูเหมือนว่าจะมีผู้เล่นขาเข้าเพียงแค่รายเดียวที่หงแดงนั้นปิดดีลได้ขณะที่ฝั่งขาออกเจอร์เก้นคล็อปเลือกที่จะปล่อยอดัมลาลาน่าจากทีมไปรวมไปถึงเดยันลอฟเลนที่โยกไปหาความท้าทายในลีกรัสเซียกับสโมสรเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ที่ผ่านมาครับหงแดงมีข่าวว่าต้องการตัวเตียโกอาคันทาร่ามิดฟิลด์เชิงสูงชาวสเปนของบาเยิร์นมิวนิกเข้ามาเติมมิติในแดนกลางของทีมมาโดยตลอดทว่าก็ยังไม่อาจปิดดีลได้จนส่อแววว่าอาจจะไม่ได้ตัวมาร่วมทีมหนึ่งในเหตุผลที่ลิเวอร์พูลนั้นยังอยู่ในสถานะจดๆจ้องๆในตัวของเตียโกอาคันทาร่าเป็นเพราะว่านโยบายด้านการเงินของทีมบริหารที่ต้องการรัดเข็มขัดและต้องการความละเอียดรอบคอบในการใช้จ่ายเงินเพราะผลกระทบจากปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ระบาดที่มันส่งผลกับรายได้ของทีมที่ลดลงและหากใช้จ่ายไม่ระมัดระวังอาจจะกลายเป็นบ่อเกิดของปัญหาในอนาคตได้จนกระทั่งลิเวอร์พูลลงเล่นนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกด้วยผลงานที่ไม่เนียบสักเท่าไหร่แม้จะมีชัยเหนือลีดยูไนเต็ดผู้มาเยือนด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสาม ก็ตามผลงานจากเกมนั้นดังกล่าวครับเหมือนไปสะกิดให้เหล่าทีมบริหารของลิเวอร์พูลได้ฉุกคิดและเริ่มกลับมาขยับตัวในตลาดนักเตะอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเห็นแล้วว่าคงเป็นงานยากแน่ๆถ้าจะป้องกันแชมป์ด้วยขุมกำลังชุดเดิมๆในวันที่ สิบเก้า กันยายนในระยะเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลิเวอร์พูลจัดการเร่งปิดดีลกับนักเตะใหม่ถึงสองคนรวดนั่นคือเตียโกอาคันทาร่าห้องเครื่องชาวสเปนจากบาเยิร์นมิวนิกและอีกหนึ่งคนก็คือเดียโกโชตาปีกวัย ยี่สิบสาม ปีชาวโปรตุเกสมาจากวูฟแฮมตันซึ่งถือเป็นการขยับตัวที่สร้างความฮือฮาได้อย่างมากและยังถือเป็นการซื้อตัวที่ถูกจุดเนื่องจากการเข้ามาของเดียโกอาคันทาร่าสิ่งที่หงแดงจะได้ก็คือคาสบอลที่จะเข้ามาเติมมิติการเล่นในแดนกลางให้หลากหลายมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยรวมไปถึงการจะมาเพิ่มการแข่งขันระหว่างผู้เล่นในแดนกลางให้เข้มข้นขึ้นและเป็นออปชั่นที่เข้ามาเผื่อกรณีที่ทีมนั้นอาจจะต้องเสียจินนี่ไวเนดุมออกไปเพราะตัวมิดฟิลด์ฮอลแลนด์นั้นตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบาร์ซ่ามาโดยตลอดและยังไม่มีการขยายสัญญาเพิ่มเติมแต่อย่างใดกับทีมเช่นกันกับในรายของเดียโกโชตาที่จะเข้ามาคอย standby ตำแหน่งตัวรุกริมเส้นให้กับทั้งซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพราะต้องยอมรับความจริงว่าการแข่งขันฟุตบอลที่ทอดยาวรออยู่มันไม่มีหลักอะไรมาการันตีได้เลยว่าสองคีย์แมนสำคัญจะโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บตลอดทั้งซีซั่นทีนี้ครับโฉมหน้าทีมของเจอร์เก้นคล็อปก็สามารถจะย่อยออกมาได้หน้าตาประมาณนี้ครับแดนกลางก็จะเป็นกัปตันทีมจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโย นาบีเกอิต้า และรองกัปตันทีมเจมิเนอร์ ที่ในซีซั่นหน้าครับ คงไม่ต้องลงไปทำหน้าที่แบ็กซ้ายจำเป็นมากเหมือนเมื่อก่อน เพราะมีซิมิการ์ดเข้ามาแล้วครับ รวมไปถึงอเล็กออกเล็กชิมเบอร์แลนด์ และส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามา ก็คือการผลักดันฮาวิเอลเลียต เบนวูดเบิร์น และแฮร์รี่วิลสัน ให้ขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว เข้ามากับผู้เล่นใหม่อย่างเตียโกอาคันทาร่าที่น่าจะได้ลงเป็นหนึ่งในสามมิดฟิลด์แดนกลางของแผนการเล่นอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของแนวรับแน่นหนาไปด้วยนายด่านอย่างอลิซงเบเกอร์กับแนวรับผู้ผาหินอย่างเวอร์จิลฟันไดและโจโกเมสและอาวุธสำคัญบริเวณฟูลแบ็กสองข้างก็คือเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและแอนดรูโรเบร์ตสันโดยมีคอสตาซิมิกัสเป็นตัวเสริมรวมไปถึงดาวรุ่งอย่างเซฟฟันเดนเบิร์กที่คว้ามาจาก เอฟ ซี สโวลรวมไปถึงกลุ่มผู้เล่นที่ดันขึ้นมาจากอะคาเดมี่อย่างเนโก้วิลเลียมและนาโธเนียลฟิลิปซีซั่นนี้ครับลิเวอร์พูลถูกวางให้เป็นเต็งสองรองจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่นั่นก็เป็นเรื่องของอัตราต่อรองซึ่งไม่ได้บอกอะไรได้มากครับเพราะเป็นอัตราต่อรองที่ออกมาก่อนที่ลิเวอร์พูลนั้นจะเสริมทัพเพิ่มขึ้นอีกสองรายล่าสุดสิ่งสำคัญของลิเวอร์พูลหากหวังจะป้องกันแชมป์ให้ได้ก็คือการที่เจอร์เก้นคล็อปต้องรักษา passion ความกระหายของลูกทีมที่เคยมีเอาไว้ให้คงมีอยู่ต่อไปเพราะที่ผ่านมานะครับมักจะมีกรณีศึกษาที่เห็นอยู่บ่อยๆว่าทีมที่ก้าวไปถึงจุดสูงสุดแล้วมักจะคลายความกระหายลงไปบ้างหรือที่เรียกว่าอาการอิ่มความสำเร็จซึ่งนี่แหละครับคือการบ้านสำคัญที่เจอร์เก้นคล็อปต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาพร้อมจะพาสโมสรสีแดงแห่งนี้ป้องกันแชมป์ให้ได้ครับแม้ว่าการเป็นแชมป์ว่ายากแล้วแต่การป้องกันแชมป์นี่แหละครับคืออะไรที่ยากกว่าเดิมหลายเท่าและนี่คือเป้าหมายของลิเวอร์พูลที่จะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ในซีซั่นนี้ครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบและอย่าลืมครับหากคุณรู้สึกว่าฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลเมื่อไหร่เราคือเพื่อนกันครับวันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบสวัสดีครับไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนขอบคุณที่กด subscribe ให้กับตัวเทพฟุตบอลครับ